คือมันเป็นขาหมูฮ่องเต้ของคุณย่า แต่ว่าพอมาเป็นปาล์มกับแม่ทำอ่ะคือเปลี่ยนเป็นขาหมูคาเฟ่สูตรฮ่องเต้ ปีนี้น่าจะแบบ ห้า ปี แต่พอมาเป็นคาเฟ่คือปาล์มอยากให้มันมีความหลากหลายมากขึ้น กลุ่มลูกค้าของร้านปาล์มอ่ะจะเป็นแบบออฟฟิศกลัวเขาเบื่อไงข้าวขาหมูอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยปาล์มก็เลยเพิ่มแบบมีก๋วยจั๊บมา มีแบบบะหมี่ขาหมู มีเกาเหลาเลือดหมู มีแบบข้าวหมูตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันเป็นคาเฟ่เล็กๆที่แบบมีเครื่องดื่มด้วย มีขนมด้วย ขาหมูที่นี่ปามว่าเด็ดที่น้ำแกงค่ะ คือน้ำแกงเนี่ยรสชาติคือเข้มข้นมาก มีความแบบเค็มนำหวานตามกลมกล่อมค่ะ แล้วก็หอม ตุ๋นหม้อใหญ่เลยอ่ะก็คือขั้นต่ำสี่ชั่วโมง แล้วเราจะมาตุ๋นข้างหน้าอีก ตุ๋นนานแบบเนี้ยไม่ได้นิ่มจนแบบเละนะคะ คือจะเป็นขาหมูที่ค่อนข้างเป็นชิ้นเป็นคำอะค่ะ เมนูเด็ดของที่ร้านนะคะ ที่มาถึงต้องสั่งเลยปามก็คือต้องเป็นข้าวขาหมูแหละ อยากแนะนำอีกเมนูหนึ่งก็อยากให้เป็นข้าวหมูตุ๋นค่ะ เป็นเมนูใหม่ มีกะเพราด้วย อันนี้เป็นเมนูแบบใหม่ล่าสุดเลย จัดเซตก็คือแบบให้ลูกค้าแบบทานง่ายแบบเซต A เซตหนึ่งเซตเดี่ยวก็คือคนเดียวทานเป็นข้าวขาหมู
เซตเดียว
มีซุปลูกชิ้นเป็นแบบให้คล่องคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น้ำนี่ก็คือเลือกได้เลยน้ำอะไรก็ได้หนึ่ง
ร้อยเดียว
ใช่หนึ่งร้อยบาท เซตคู่ก็คือสำหรับแบบมาสองคน ครอบครัวก็มีค่ะ ก็แบบเป็นกับข้าวเนาะเป็นขาหมูเซตร้อยหนึ่งมีคากิหนึ่งมีเกาเหลาเลือดหมูมีข้าวสองจาน แล้วก็ได้น้ำอีกสองเซตละสองร้อยยี่สิบ
นี่ต้องบอกว่าแถวเนี้ยเขาสามัคคีกันนะ
สามัคคีอะไรจ๊ะ
ราคาเบาจับต้องได้มาก
งั้นถามเลยอ่ะอย่างข้าวขาหมูเท่าไหร่
ใช่
ๆขอเดานี่ต้องมีเจ็ดสิบแปดสิบอ่ะ
คะ โอ้ให้เยอะมากอ่ะ
อันนี้ก็คือข้าวขาหมูห้าสิบเพิ่มไข่หกสิบบาทค่ะ
หกสิบผิดแล้ว
ใช่
อันนี้ก็มีแปดสิบอ่ะเพราะว่าเป็นขาหมูเยอะมากแต่กับ
อันนี้
ใช่
กับกะเพรา
กะเพราขาหมู
ข้าวกะเพราขาหมูหกสิบบาทค่ะ
เห็นไหมถึงบอกว่าราคาเบาหรอ
อันนี้เมนูนี้คือ
ใช่ บะหมี่หมูตุ๋นค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เจ็ดสิบบาท
หมูตุ๋นมันแพงไงทำไมถึงบอกอันนี้มีจำกัดเพราะอะไรคะ
ก็คืออันนี้ปามจะทำประมาณวันหนึ่งสามโล เพราะว่าปามจะไม่ทำค้างเลย ก็คือจะทำวันต่อวันค่ะ
ว้าวว้าวเหรอ
อันนี้อร่อย
โอ้โห
<laughs> อร่อยค่ะเข้มข้น
ขอเขาจอดู
อร่อยมาก
จะมีหวานหวานนิด
เครื่องปรุงอะเครื่องปรุงเหรอ
อืมทานแค่เส้นบะหมี่ คลุกกับหมูตุ๋นแล้วแล้วน้ำขลุกขลิกไม่ต้องปรุงเลย
อร่อยจนต้องขอเบิ้ล
จริงอร่อย
อร่อยจริงอร่อยมาที่ขาหมูนะจ๊ะขอใส่
ๆใช่
อุ้ยน้ำจิ้มน่ากิน
น้ำส้ม
ใช่
มากอ่ะ
เอาล่ะกินแบบว่า
ชอบใช่ไหมคะ
ชอบค่ะ
อืมเป็นขาหมูที่แบบไม่ต้องช้อน เรื่องใช้ไปแรงงานของฟันเลยอ่ะ
อ่า
มันกัดไม่ใช่ไม่กัดเลยอ่ะนุ่มเจ๋งเลยอ่ะเนอะ
นุ่มแต่ไม่ยุ่ย
<laughs> ไม่ยุ่ยใช่
ไม่
อร่อยเลย
หอมมากอย่างนี้เราก็เรียกสูตรฮ่องเต้จะเป็นอย่างนี้เหรอคะ
น้ำจิ้ม
ใช่ค่ะสันฮองเต
แล้วเป็นน้ำส้มนะก็เผ็ดกำลังดีโอเค
อืม
ใช่
มากอ่ะ
ขาหมูกะเพราอันนี้เป็นแบบคิดขึ้นมาใหม่เหรอคะ
เออ
ใช่เป็นเมนูที่แบบอยากให้มันมีแบบความ
ฟิวชั่น
ทางเลือก
ทางเลือกเพิ่มขึ้นอาจจะแบบเอาขาหมูมาเพิ่มความแบบเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำเหมือนกับใช่
คนไทยชอบกะเพราด้วยเนาะอร่อย
ขายดีเหมือนกันค่ะเป็นเมนูขายดี
ดีเขาบอกว่า
คือด้วยตัวเนื้อขาหมูเขาอะอร่อยมากพี่เฟิร์น
ใช่
แล้วร้านนี้ดีอย่างคือไม่จำเจด้วยวันนี้กินข้าวกินบะหมี่ก็
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
มีกินก๋วยจั๊บก็มี
ใช่เพิ่มความความหลากหลายให้ลูกค้าลูกค้ากินแต่ละวันไม่ซ้ำกัน
แล้วบางคนนะหาของหวานเนี่ยไม่ต้องเธออยู่ที่นี่เลย
แล้ว มีอะไรคะ
ใช่
มีเครื่องดื่มมีขนมปังปิ้งแล้วเรื่อง
ของหวาน
ค่ะมีเฉาก๊วยนมสดด้วยนะมีเฉาก๊วยลำไยด้วย
เรื่อง
คือเราชอบขาหมูร้านนี้ตรงที่เขาแบบจุยซี่แต่ไม่เลี่ยนแล้วก็เนื้อไม่กระด้างแล้วก็ไม่เละจนเกินไปเรียกว่ากลมกล่อมลงตัวพี่เฟิร์นสรุปร้านนี้อิ่มอร่อย
อืม
คุ้มแวะมาเปิดทุกวันไหมคะคุณฟางหรือว่า
ไม่ค่ะช่วงนี้จะเปิดจันทร์ถึงศุกร์ค่ะหยุดเสาร์อาทิตย์ก็คือตามเวลาออฟฟิศเลยใช่เพราะลูกค้าแบบ
อ๋อ เสาร์อาทิตย์ก็ไปพักผ่อนเนาะทำเล็บทำผม่ไป
ใช ใช่ค่ะช่วงนี้แบบนี้เลย
อ๋อ
เพราะส่วนใหญ่ขายคนออฟฟิศ
ใช
ใช่
่
แล้วเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
อ่าตอนนี้เปิดสิบโมงค่ะแล้วก็ปิดประมาณไม่เกินหนึ่งทุ่ม
อืมนะฮะใครอยากจะอร่อยนะครับกับอีกหนึ่งร้านที่ต้องมาอยากไปกับขาหมูที่อร่อยยืนหนึ่งในเจริญรัถ
ขาหมูคาเฟ่ฮ่องเต้ตรงนี้ซอยอะไรเนี่ยพี่มัวแต่กิน
ตอนนี้จะเป็นตรงข้ามเจริญรัถซอยสาม
อ่า
อืมตรงข้ามซอยสามมัน
ใช่ค่ะ
มาค่ะอาหารอร่อยแม่ค้าสวยแถมแม่เจ้าของร้านตลกด้วย
แกนะ มุก
ตลกค่ะ
เออ
เมาเมาแม่รู้ไหมเนี่ย
กินให้ได้ไวไปล้างจานต่อ
ล้างจานต่อเหรออร่อยมากอ่ะ
เออ ดี
สนับสนุนรายการโดย
ซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
안녕하세요 จังสมิดา
อาชูมาอาชูมาอยู่
ซาลังเฮโย โอ้โห
กงยูเบื่อกงยูไม่เบื่อนะ
ก็ กงชัดๆนี่เลยมากงยูกงแลเลยแหละ
ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากกลิ่นถือยังใหม่อยู่นะ
วันนี้เราสองคนนะคะมาอยู่ที่ซานตาเฟ่ที่ตึก
ไอ ซี เอส ไอคอนสยามแน่นอนที่สุดแล้วตอนนี้เด็ดมากโปรเกาหลีเกาหลีกินแล้วน่าจะเป็นกงยูฉันจัดให้เธอสามจาน
ค่ะ ไปลุย
สามจานมีดังต่อไปนี้พักฟังโฆษณาสักครู่ครับ
โอ้โห
ขอ recommend ก่อน
อะไรจ๊ะโก้ทวิต
Mango Twist Passion
Passion Fruit โอ้ยอร่อยไหม
อือ
มั่นใจไหมโอ้
ดีมากของเขาดีจริง
ย อันยอง
สเต็กสันคอหมูซอสโคชูจัง
น่ากินมากอะพี่เสิร์ช
ว้าวเด็ดต้องบอกว่านอกเหนือจากสเต็กแล้วมีข้าวด้วย
อันนี้อันนี้น่ากิน
เมนูข้าวดีๆข้าวญี่ปุ่นผัดซอสโคชูจังสเต็กหมูสันนอก อีกหนึ่งจานที่ฉันฝากมาให้เธอเป็นเพนเน่ไส้กรอกคุโรโบตะซอสโคชูจัง
อัน เพนเน่ อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อีกหนึ่งโปร
จับคู่ฟินหรือเปล่า
แสนรู้นะ
จับคู่ฟิน
เธอแสนรู้มากกับสเต็กไก่และบอสตันแฮมซอสโคชูจังมาพร้อมกับส้มตำข้าวโพดเชคอ่ะขอชิมเจ้
จับ นี่อันนี้เป็นแบบว่าสเต็กหมูสันคอหมูด้วยใช่ไหม
เออ
ซอสโคชูจังอร่อยเพราะพริกไทยอ่ะ
อืม
อร่อยพี่
ตัวเนื้อหมูอะตัวสเต็กหมูอะนุ่มมากนุ่ม
นุ่มมากอ่ะของพี่
เพนเน่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูใหม่นะแต่ก่อนเนี้ยเมนูเพนเน่ไม่ค่อยเจอในซานตาเฟ่นะ
ชีสใส่มาไม่งกเลยอะดูดิทุกคนดูชีสสิ
อืม
เป็นไงพี่
ดี ดีมากๆมาที่ข้าวญี่ปุ่นที่มาพร้อมกับสเต็กหมูสันนอกมาดีกว่า
อร่อยโคตร ข้าวญี่ปุ่นนุ่มๆมันหอมอะไรก็ไม่รู้อะ
อืมดี โปรคู่ฟินก็ดี
ไก่
บอสตันแฮมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสเต็กไก่
อร่อยมาก
บอสตันแฮม
อร่อยมากอยากให้คุณแวะไปซานตาเฟ่ได้ทุกสาขาเพราะว่าอร่อยจริงๆแล้วเขาก็ชอบจัดโปรดีๆให้เราตลอดนะพี่เต๋อเนาะ
บอสตันแฮมไม่เคยผิดหวังเลยนะให้ไว้นะจ๊ะทั้งสองโปรก่อนยี่สิบสามสิงหาคม
จัดไป
ใช่แต่ย้ำนะน้ำสมาชิกใหม่บ้านทรายทองดีมาก
ที่สุด
สนับสนุนรายการโดย
ซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี